cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน Arduino IR Remote ควบคุมเปิดปิดไฟ LED ไร้สาย Infrared Remote Control Kit โมดูล Remote กันนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปยังลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้นะครับ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้ว ผู้ใช้งานจะพบกับหน้าบทความสอนใช้งาน Arduino IR Remote ควบคุมเปิดปิดไฟ LED ไร้สาย Infrared Remote Control Kit โมดูล Remote นะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความไปด้านล่างเล็กน้อยนะฮะ ผู้ใช้งานจะพบกับขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรโดยละเอียด ถ้าผู้ใช้งานดูรูปภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อตอนต้นวิดีโอไม่ทัน ผู้ใช้งานสามารถย้อนกลับเข้ามาดูได้ในหน้าบทความนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างอีกเล็กน้อยนะฮะ ผู้ใช้งานจะพบกับลิงก์หนึ่งลิงก์นะฮะซึ่งเป็นลิงก์สำหรับการดาวน์โหลดไฟล์ Library ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้ายังลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ซึ่งเข้ามาแล้วนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับหน้า website MediaFire ซึ่งเป็น website ที่ทางเราได้นำไฟล์ Library มาฝากเอาไว้ ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกไปที่ ปุ่มดาวน์โหลดที่ตรงนี้ได้เลยครับเพื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์ Library เมื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ให้ผู้ใช้งานเข้าไปในโฟลเดอร์ที่ผู้ใช้งานเก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดเอาไว้ แต่ว่าถ้าผู้ใช้งานท่านไหนที่ไม่มั่นใจว่าตัวเองเนี่ยตั้งค่าปลายทางของการดาวน์โหลดไว้ที่โฟลเดอร์ไหนนะฮะ ในกรณีที่ผู้ใช้งานใช้เป็นเบราว์เซอร์ Chrome เหมือนกับในวิดีโอนี้นะครับ ให้ผู้ใช้งานคลิกไปที่ไอคอนรูปดาวน์โหลดที่ตรงนี้นะมุมขวาตรงนี้กดที่เข้าไป เขาจะปรากฏหน้าประวัติการดาวน์โหลดล่าสุดขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นไฟล์ที่เราดาวน์โหลดเสร็จไปเมื่อสักครู่จะขึ้นเป็นเสร็จสิ้นนี้นะ จากนั้นนะครับให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกไปที่ไอคอนรูปโฟลเดอร์อยู่ตรงนี้ กดที่โฟลเดอร์เลย เขาจะพาผู้ใช้งานเข้ามาในโฟลเดอร์ที่ผู้ใช้งานเก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดเอาไว้นั่นเอง เมื่อเข้ามาในโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดเอาไว้แล้ว ผู้ใช้งานจะพบกับไฟล์หนึ่งไฟล์ซึ่งเป็นไฟล์ WinRAR ให้ผู้ใช้งานทำการแยกไฟล์ออกมาได้เลยนะครับสำหรับผู้ใช้งานที่เพิ่งเคยเข้ามาดูคลิปวิดีโอของทางเราเป็นครั้งแรก การแยกไฟล์ WinRAR หรือ WinZip ผู้ใช้งานจำเป็นที่จะต้องติดตั้งโปรแกรม WinRAR หรือ WinZip ในเครื่องก่อนนะครับ ก็ถ้าทำการติดตั้งโปรแกรม WinRAR หรือว่า WinZip ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ทำการแยกไฟล์ไว้ได้เลย เมื่อทำการแยกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ เราจะได้โฟลเดอร์มา1โฟลเดอร์แบบนี้ ซึ่งจะเป็นโฟลเดอร์ Library นั่นเอง จากนั้นนะครับให้ผู้ใช้งานทำการ Copy หรือว่า Cut โฟลเดอร์นี้ก็ได้นะ จะเป็น Copy หรือว่า Cut ก็ได้ และนำไปไว้ใน Document เข้ามาในโฟลเดอร์ Arduino และเข้ามาในโฟลเดอร์ Libraries เมื่อเข้ามาในโฟลเดอร์ Libraries แล้วให้ผู้ใช้งานทำการวางตัวโฟลเดอร์ Library นั้นลงไป โดยภาพรวมนะฮะจะเป็นประมาณนี้ จากนั้นนะครับให้ผู้ใช้งานทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมา เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมาแล้วขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการย้อนกลับเข้าไปในหน้าบทความอีกครั้งหนึ่งเมื่อทำการย้อนกลับเข้ามาในหน้าบทความแล้วนะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างนะฮะจนไปถึงข้อที่ 5 ผู้ใช้งานจะพบกับโค้ดตัวอย่างหนึ่งตัว ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy โค้ดตัวอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino IDE เมื่อนำโค้ดตัวอย่างมาวางไว้ในโปรแกรม Arduino IDE แล้วในส่วนนี้นะฮะเดี๋ยวทางเราจะให้ผู้ใช้งานไปดูในส่วนด้านบนก่อนแล้วกันนะเลื่อนหน้าโค้ดขึ้นไปด้านบนนะฮะในส่วนนี้นะ define code ตรงนี้นะครับ ผู้ใช้งานจะยังไม่สามารถใช้งานรีโมทในการควบคุมหลอดไฟได้นะจำเป็นที่จะต้องแก้ไขในส่วนนี้ แต่ว่าถ้าเราจะแก้ไขในส่วนนี้ได้เราต้องอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดก่อนเนาะ ส่วนนี้คืออะไรเดี๋ยวบอกไปก่อนเลยนะว่าส่วนนี้ก็คือ เป็นเลขรหัสของปุ่มแต่ละปุ่มที่อยู่บนรีโมทนั่นเองนะครับ รีโมทแต่ละตัวปุ่มแต่ละปุ่มจะมีเลขตัวนี้ไม่เหมือนกันเลขโค้ดของปุ่มไม่เหมือนกัน นะครับอาจจะเป็นเลขเฉพาะเลยนะเราจะต้องหาเลขมาใส่นะซึ่งวิธีการหาก็อยู่ในขั้นตอนต่อไปนี่แหละนะฮะต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ด้านบนนะฮะจากนั้นเลือกมาที่เมนู Port แล้วทำการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด ต่อมานะครับทำการเลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งาน ในที่นี้ทางเราใช้เป็นบอร์ด Arduino UNO R3 นะก็เลือกเป็น Arduino UNO จากนั้นนะครับให้ผู้ใช้งานทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Sketch ด้านบนแล้วเลือกมาที่เมนูอัปโหลดหรือว่าจะกดคลิกไปที่ไอคอนรูปลูกศรที่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะจะเป็นเมนูการอัปโหลดเช่นเดียวกัน เมื่อทำการกดเข้ามาที่เมนูอัปโหลดแล้วจะเห็นได้ว่าโปรแกรมจะแสดงหน้าต่างการบันทึกโค้ดขึ้นมา หากผู้ใช้งานไม่ต้องการที่จะบันทึกโค้ด ก็ให้ทำการกดไปที่ปุ่มกากบาทด้านบนหรือปุ่ม cancel ด้านล่างก็ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นรอโปรแกรมอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดสักครู่ เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จจะมีข้อความ Done Uploading ปรากฏขึ้นมาที่ด้านล่างของโปรแกรมแบบนี้นะครับขั้นตอนต่อมานะฮะให้ผู้ใช้งานทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมา โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ด้านบนนะฮะจากนั้นเลือกมาที่เมนู Serial Monitor หรือว่าจะกดคลิกไปที่ไอคอนรูปแว่นขยายตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เมื่อทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมาแล้วให้ผู้ใช้งานทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลให้เป็น 9,600 นะฮะซึ่งเมื่อทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลแล้ว จะยังไม่มีข้อความใดๆปรากฏขึ้นมา ในส่วนขั้นตอนนี้นะฮะจะเป็นขั้นตอนการหาตัวโค้ดเนาะของปุ่มแต่ละปุ่มนะมาใส่ตรงนี้เอง อันนี้เรากำหนดไว้แล้วนะเป็นโค้ด ของ ปุ่มของที่อยู่ในมือของเราตอนนี้เนาะเดี๋ยวที่ใช้ในวิดีโอนี้นะดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเรากดปุ่มลงไปเนี่ย มันจะติดแน่นอนนะฮะเดี๋ยววิธีการใช้งานก็ดึงนี่ออกก่อนเนาะพลาสติกนี้ดึงออกก่อนปึ๊บ เราลองกดไปปุ่มที่1ติดไหม จะมีพวกเลขรหัสพวกนี้ปรากฏขึ้นมานะฮะ อันนี้จะเป็นเลขรหัสที่เราใส่กำหนดเอาไว้ก็เห็นได้ว่าหลอดไฟ LED ก็ติดขึ้นมา จะบอกว่าตรงนี้ รีโมทแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะฮะที่เห็นมันเหมือนกันอยู่แบบนี้เป็นเพราะว่าเราทำการกำหนดไว้แล้วตั้งแต่ก่อนหน้านี้ต่อมาปุ่มที่2ไป ก็ได้เลขรหัสแบบนี้มา เลขพวกนี้ต้องใช้แบบไหน เพราะว่ามันมีหลายแบบ จะสังเกตได้ว่าจะมีทั้งแบบที่เป็น 8 ตัว 7 ตัว 12 ตัวอะไรแบบนี้ อันนี้ไม่ตายตัว รีโมทแต่ละตัวจะไม่ตายตัวนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเป็นรีโมทอีกหนึ่งรุ่นให้ดู ตัวนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะ ไม่เกี่ยวของเรา ลองดูได้ใช้ได้ไหม แต่จะเห็นได้ว่าตัวเลขมันก็ขึ้นมาเหมือนกัน แบบนี้ ตัวนี้เป็นเลขอะไร เราจะดู เราจะเลือกใช้ยังไง วิธีการเลือกใช้นะฮะ เราจะเลือกใช้ตัวเลขที่มันเสถียรที่สุด ก็คือตัวเลขที่เวลาเรากดลงไปแล้วเนี่ย มันขึ้นมาบ่อยที่สุด อย่างตัวนี้จะเป็นเลข1ตรงนี้นะ เลขที่ออกมาบ่อยมากที่สุดของอันนี้เป็นเลขไหน ให้เราลองกดไปเรื่อยนะฮะ จนกว่าจะได้เจอแบบเลขที่มันซ้ำกันเนาะ กดเลข1ไปเรื่อยโอเค ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเลขนี้ เดี๋ยวลองทำการ copy นะ copy ตอนนี้แล้วลองมาใช้แทนเลข1ดู แล้วก็วางลงไปแบบนี้ขึ้นมาก่อน แล้วลองอัปโหลดเขาลงไปใหม่ อันนี้เป็นของรีโมทตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการกดลงไป ติดเรียบร้อย เห็นไหมจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าถามว่า2ตัวนี้ใช้คู่กันได้ไหมเลข1ตรงนี้เป็นเปิดไฟ แต่ว่าเลข2ตรงนี้เป็นสั่งปิดก็ได้เหมือนกันนะฮะ อันนี้คือวิธีการใช้งานเบื้องต้นก่อนนะฮะว่ามันจำเป็นที่จะต้องหาโค้ดของปุ่มแต่ละปุ่มของรีโมทแต่ละตัวมาใส่เพื่อที่จะสั่งใช้งานนั่นเองนะครับนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ